สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ และหนังที่ผมจะมาสปอยในวันนี้ก็คือเรื่อง Juan of the Dead ซึ่งเป็นเรื่องราวของคนกลุ่มหนึ่ง ที่ได้ออกมารับจ้างฆ่าพวกซอมบี้ที่อยู่เต็มบ้านเต็มเมืองไปหมดเลยนะครับ แล้วมันจะเป็นอย่างไรเรามารับฟังสปอยกันได้เลยครับ ตัวหนังเปิดเรื่องมาที่สองเพื่อนรักฮวนกับราซาโล ที่ได้มานั่งตกปลาเล่นกันอยู่บนเรือ ในระหว่างนี้ฮวนก็ได้ใช้เบ็ดเกี่ยวกับอะไรบางอย่าง แล้วลากมันเข้ามาใกล้ๆ แล้วก็พบว่ามันเป็นศพของมนุษย์นะครับ พวกเขาก็เลยจะลองพลิกศพดูว่าเป็นใคร ทันใดนั้นศพมันก็ได้ขยับตัวขึ้นมาทำให้โรซาโลตกใจ และยิงปืนฉมวกใส่มัน จนมันได้แน่นิ่ง และจมหายไปในน้ำครับ ในเวลาต่อมาฮวนได้ไปที่บ้านของภรรยาเก่า เพื่อไปเยี่ยมลูกสาวที่ชื่อว่าคาเมราฮวนได้ขอร้องลูกสาว และขอโอกาสในการทำหน้าที่พ่ออีกครั้ง แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์จะไม่ดีเท่าไหร่นักนะครับ จึงทำให้ฮวนขอร้องไม่สำเร็จครับ ต่อมาในเวลาค่ำฮวนกับพรรคพวกก็ได้มาประชุมกันที่หน้าโบสถ์ผู้นำทางโบสถ์ก็ได้พูดถึงเรื่องของวิทยุที่ถูกขโมยไปเมื่อคืนก่อน ซึ่งลาซิน่าก็ได้ยอมรับว่าฮวนนั้น เขาเป็นคนขโมยแล้วก็เอาไปขายเองฮวนก็ไม่รู้จะทำยังไงเหมือนกัน แต่แล้วในระหว่างนี้ประตูของโบสถ์มันก็ได้ดังขึ้น จากนั้นก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งพังประตูออกมา แล้วมันก็ไล่กัดผู้คนที่อยู่แถวนั้นทำให้ฝูงชนเริ่มแตกตื่นกัน และก็มีเลือดสาดกระเด็นไปโดนพวกของฮวนที่ยืนดูอยู่ เวลาดิหนึ่งในพรรคพวกของฮวนก็ได้เข้าไปช่วยเขา แต่ฮวนกลับบอกว่าจะเข้าไปช่วยทำไม เป็นแบบนี้มันก็ดีแล้วนี่ เพราะว่าพวกเขาเนี่ยจะได้ไม่โดนจับเรื่องที่ขโมยวิทยุมานั่นเองนะครับ แล้วฮวนก็ได้เดินหนีไปจากที่นี่ทันทีเลยครับ ในวันต่อมาข่าวในทีวีก็รายงานเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืน ตอนนี้ทั้งประเทศกำลังเผชิญหน้ากับเชื้อไวรัสชนิดหนึ่ง ที่ยังหาคำตอบไม่ได้ว่ามาจากไหนนะครับ ในเวลาต่อมายายของฮวนก็ได้เรียกตัวมาเพื่อให้ดูอาการของตาให้หน่อย ฮวนก็พยายามเรียกตา แต่ตาก็ดูเหมือนจะไม่รู้สึกตัว เขาก็เลยบอกยายให้โทรเรียกพยาบาลมารับตัว ก่อนที่จะขอตัวกลับบ้านไป แต่ยังไม่ทันได้เดินออกจากประตู เขาก็เห็นตาที่เดินไม่ได้มา 15 ปี จู่ๆก็ลุกขึ้นมา ยืนได้อย่างเหลือเชื่อ ทันใดนั้น ตาของเขาก็ได้พุ่งเข้าหาเพื่อที่จะกัดฮวน เขาก็พยายามจะดันตัวของตาเอาไว้ ในตอนนั้นเวลาดิกับราซาโรก็มาเจอกันพอดี พวกเขาก็เข้าไปช่วยจับตัวของตาเอาไว้ ราซาโลที่ถือปืนฉมวกมา เขาก็ดันทำมันลั่น จนฉมวกนั้นได้พุ่งทะลุตัวของตา และเข้าไปปักอยู่กลางอกของยายจนตายคาที่ไปครับ แล้วหลังจากนั้นพวกเขาทั้ง3คนก็สงสัยกันว่า ตาของฮวนน่าจะกลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว พวกเขาจึงช่วยกันหาสารพัดวิธีมาจัดการมัน จนในที่สุดก็ได้พบว่าจุดตายของมันนั้นอยู่ที่หัวครับ พวกเขาจึงจำเป็นต้องฆ่าตาที่กลายเป็นซอมบี้ไปแล้วนะครับ แล้วต่อมาพวกเขาก็ได้ห่อศพของตากับยาย แล้วเอาไปทิ้งที่ถังขยะด้านนอก ในตอนนั้นเองมันก็มีหญิงสาวข้างห้องได้ตกลงมาตายที่ด้านล่าง ทั้ง3คนที่สงสัยก็เลยได้ขึ้นไปดูที่ห้อง จนได้เผลอเจอกับหญิงสาวอีกคนหนึ่ง เธอบอกว่าเพื่อนของเธอพยายามจะเข้ามากัดเธอที่คอ เธอก็เลยได้เผลอผลักเพื่อน จนได้ตกลงไปตายนั่นเองครับ แล้วหลังจากนั้นพวกของฮวนก็ได้มานั่งดูข่าวในทีวี แล้วก็พบว่าตอนนี้ผู้คนได้ออกมาตั้งม็อบ เพื่อที่จะประท้วงรัฐบาลเกี่ยวกับเชื้อไวรัสที่แพร่ระบาดอยู่ในขณะนี้นะครับ ในเวลาต่อมาพวกของฮวนนั้นก็ได้เดินออกมาที่ด้านนอกตึก แล้วก็พบว่าในตอนนี้มีแต่คนติดเชื้อกลายเป็นซอมบี้ไปหมดแล้ว พวกเขาจึงวางแผนคิดที่จะหาวิธีรับมือกับเหล่าซอมบี้ ซึ่งในตอนนั้นเองพวกเขาก็ได้เจอกับกลุ่มม็อบกลุ่มใหญ่ที่กำลังวิ่งตรงมาหาพวกเขา แล้วเมื่อฝูงม็อบได้วิ่งผ่านทำให้พวกเขารู้ทันทีเลยว่ามีฝูงซอมบี้ออกมาไล่กัดผู้คนไปทั่ว ฮวนจึงได้บอกให้ทุกคนไปรออยู่ที่บ้าน ส่วนเขาจะตามไปทีหลัง ฮวนได้วิ่งไปหาคาเมราที่บ้าน แต่เขาก็หาไม่เจอครับ เจอก็เพียงแม่ยายที่ตอนนี้กลายเป็นซอมบี้ไปแล้ว ฮวนจึงได้ไปหลบซ่อนตัวที่นอกระเบียง ในขณะเดียวกัน มันก็มีซอมบี้พยายามจะดึงเขาลงไปที่ด้านล่าง ในตอนนั้นเอง แม่ยายก็ได้พังหน้าต่างดึงตัวเขาเช่นกัน แต่ฮวนก็ได้สลัดมันจนหลุดก่อนที่เขาจะปีนขึ้นไปด้านบน แล้วเพียงไม่นานคาเมราก็ได้โผล่มา และช่วยดึงตัวของฮวนขึ้นไปได้สำเร็จครับ หลังจากนั้นฮวนก็ได้พาลูกสาวไปอยู่ด้วยกัน และแนะนำให้เวลาดิได้รู้จักกับลูกสาวเอาไว้ ฮวนได้ถามกับเวลาดิว่าราซาโรไปไหน เวลาดิก็ตอบว่าเขาหนีไปกับสาวข้างห้องแล้ว ฮวนก็เลยรีบตามเขาไปทันทีครับ ซึ่งราซาโรในตอนนี้เขากำลังจะพายเรือหนีจากประเทศ พร้อมกับสาวข้างห้อง เพื่อที่จะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่นะครับ แต่แล้วฮวนก็ได้ว่ายน้ำตามมาทัน และบอกให้ราซาโรอยู่ที่นี่กับเขาต่อ ในขณะเดียวกันจู่ๆก็มีซอมบี้มากระชากสาวข้างห้อง ลงไปจากเรือก่อนที่มันจะลากเธอจมน้ำไปครับ ฮวนกับราซาโรจึงดำน้ำลงไปดู แล้วก็พบว่าสาวข้างห้องนั้นถูกซอมบี้ลากลงไปแดกที่ใต้ทะเลเรียบร้อยแล้วครับ หลังจากนั้นฮวนกับราซาโรก็ได้กลับมาที่บ้าน พวกเขาได้ก่อตั้งบริษัทรับจ้างฆ่าซอมบี้ตามใบสั่ง เพื่อที่จะหวังทำเงินเป็นกอบเป็นกำนะครับ จากนั้นพวกเขาก็ได้เตรียมตัวออกไปทำงานฆ่าพวกซอมบี้กัน ในระหว่างนี้เองราซิน่ากับพรีโมก็ได้ตามพวกเขามาด้วยเพื่อที่จะร่วมหุ้นส่วนด้วยนะครับและเมื่อทุกคนพร้อมแล้วพวกเขาก็ได้ออกไปไล่ฆ่าฝูงซอมบี้ทั่วเมืองทั้งงานเล็กงานใหญ่พวกเขาก็รับทำหมดเลยนะครับจนเมื่อเวลาผ่านไปดูเหมือนว่าสถานการณ์บ้านเมืองจะแย่ลงเรื่อยๆประชาชนยังคงติดเชื้อและกลายเป็นซอมบี้เพิ่มขึ้นทุกวัน จนอยู่มาคืนหนึ่งในระหว่างที่พวกเขาทำงานกันอยู่จู่ๆพวกเขาก็ได้เจอเข้ากับกลุ่มของทหารและถูกสั่งให้แก้ผ้าเพื่อดูว่าพวกฮวนนั้นได้ติดเชื้อหรือเปล่า พอเห็นว่าไม่มีใครติดเชื้อกลุ่มทหารก็เลยจับตัวพวกเขาไปเพื่อที่จะเอาไปใช้แรงงานในการสร้างกำแพงนะครับสวยแล้วครับทีนี้และพอพวกเขาได้ยินแบบนี้พวกเขาก็เลยพยายามช่วยกันฆ่ากลุ่มทหารและพวกเขาก็สามารถหนีไปได้สำเร็จครับ หลังจากนั้นพวกเขาก็ได้กลับมาที่บ้านอีกครั้งฮวนที่เป็นห่วงลูกสาวจึงพยายามเดินหาเธอแต่ก็หาไม่เจอนะครับและในตอนนั้นเองจู่ๆมันก็มีซอมบี้ตัวหนึ่งได้เข้ามาเล่นงานเขาแต่คาเมราก็ได้โผล่มาและจัดการฆ่าซอมบี้ตัวนี้จนได้ตายคาที่ไปครับ ในเวลาต่อมาราซินาที่ถูกล็อกกุญแจมือกับฮวนเอาไว้ ซึ่งเขานั้นถูกกัดมาที่ขาก่อนหน้านี้แล้วก็ได้กลายเป็นซอมบี้ขึ้นมานะครับมันพยายามจะเข้ามากัดฮวนให้ได้ฮวนก็เลยตัดสินใจเหวี่ยงซอมบี้จนได้ตกตึกไปแต่ทว่าก็ยังติดกุญแจมืออยู่คาเมราจึงโยนน้ำมันให้เพื่อที่จะเทใส่ข้อมือของซอมบี้แล้วไม่นานกุญแจมือก็ได้หลุดออกแล้วซอมบี้ก็ได้ตกลงไปตายข้างล่างครับ ในวันต่อมาพวกเขาก็ได้ดูทีวีแล้วก็พบว่าสำนักข่าวเองก็โดนฝูงซอมบี้เล่นงานด้วยเหมือนกัน พวกเขาจึงตัดสินใจวางแผนคิดที่จะหนีออกจากประเทศนี้แล้วหลังจากที่ตกลงกันได้แล้วพวกเขาก็ได้ออกไปหารถทันทีแต่แล้วในขณะที่หารถกันอยู่พวกเขาก็เจอกับฝูงซอมบี้มากมายเลยนะครับพวกมันมาล้อมตัวพวกเขาเอาไว้ตอนนี้พวกเขาจนมุมไม่มีทางหนีและดูเหมือนว่าไม่มีทางรอดแล้วด้วย ทันใดนั้นเองมันก็มีรถปริศนาคันหนึ่งโผล่มา จากนั้นก็ยิงสายสลิงติดกับเสาไฟที่อยู่ตรงกลางระหว่างฝูงซอมบี้ก่อนที่จะขับรถไปวงกลมเพื่อตัดหัวของพวกซอมบี้ทุกตัวครับทำให้พวกของฮวนนั้นสามารถหนีเอาชีวิตรอดมาได้ชายแปลกหน้าคนนี้เขาได้พาทุกคนไปที่ฐานลับของเขาซึ่งเขาเนี่ยเอาแต่พูดภาษาอื่นจึงทำให้พวกเขาสื่อสารกันไม่รู้เรื่องนะครับ แต่แล้วราซาโลก็ดันทำปืนฉมวกลั่นอีกแล้วนะครับจนทำให้ชายแปลกหน้าคนนี้ถูกยิงตายไปแบบโง่ๆเลยครับ แล้วเวลาก็ได้ผ่านไปอีกเรื่อยๆฮวนเขาคิดแผนบางอย่างออกเขาบอกให้ทุกคนดัดแปลงรถของชายแปลกหน้าที่สามารถขับลงไปในน้ำได้ แล้วพอทุกคนได้ยินแผนของฮวนพวกเขาก็ช่วยกันดัดแปลงแต่งรถและหาเสบียงเตรียมเอาไว้ให้ได้มากที่สุด แล้วในวันต่อมาฮวนกับราซาโลก็ออกไปฆ่าซอมบี้ตายไปหลายตัวเลยนะครับ จากนั้นก็ลากศพของพวกมันมากองเอาไว้เพื่อเป็นฐาน เสร็จแล้วในระหว่างนี้พวกเขาก็ได้ยินเสียงเด็กตะโกนขอความช่วยเหลือ ฮวนบอกให้ราซาโลไปรวมตัวกันที่รถ เดี๋ยวเขาจะตามไปทีหลัง ฮวนได้เข้าไปช่วยเด็กชายที่กำลังถูกพวกซอมบี้กิน เขาเผชิญหน้ากับพวกซอมบี้และเข้าต่อสู้กับมัน จนท้ายที่สุดแล้วก็สามารถเอาชนะซอมบี้และช่วยชีวิตเด็กเอาไว้ได้นะครับ ส่วนทางด้านคนที่เหลือ พวกเขาก็ได้ขับรถมายังจุดนัดหมาย และก็พบว่าฮวนกำลังอุ้มเด็กและฝ่าฝูงซอมบี้อยู่ เวลาดีก็ไม่รอช้า รีบขับรถไปที่ฐานซอมบี้นั้น แล้วก็สามารถขับรถเหินลงน้ำไปได้สำเร็จครับ ส่วนฮวนเขาก็ได้ว่ายน้ำพาเด็กมาที่รถได้สำเร็จครับ แล้วจากนั้นเขาก็บอกให้ทุกคนรีบหนีไป ส่วนเขานั้นตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่ต่อไป คาเมราก็พยายามกล่อมให้พ่อหนีไปด้วยกัน แต่ฮวนก็ยังยืนยันคำเดิมว่าเขาเนี่ยจะไม่ไปนะครับ พวกเขาจึงได้บอกลากันเป็นครั้งสุดท้าย ก่อนที่ฮวนจะกลับไปเผชิญหน้ากับพวกซอมบี้ที่กำลังวิ่งตรงมาหาเขาเป็นร้อยเป็นพัน แล้วตัวหนังก็ได้จบลงไปเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับ แล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีครับ